น่าจะอีกนานอยู่นะยังเด็กอยู่เลย
จุดอ่อนผมก็ไม่มีเหมือนกันนะจุดอ่อนผมมีแต่จุดแข็งอะ จุดอ่อนผมอะ อันนี้ใครเอ๋อเคสใครเอ๋อ
ของไงเออ
เคสใครเอ๋อ
อืมไอ้นี่มัน น่าจะเหม่อไม่ใช่
ไอ้เคสไอ้นี้เคสไอ้ลาไอ้ลากี้นี่มันของไอ้มะโหไม่เหรอที่มันอุ้มตอนแรกอะ
ใครอุ้มอ่ะ
ลากี้อะน่ามันมันน่าจะเบิกตายในไอ้นี่ป่ะในตู้ปลามั้ง
เงียบอ่ะ
เฮ้ยนักโทษเห็นไอ้แจ็คป่ะโอเค
โอเค โอเค
ไม่เอาผลงานอ่ะไม่เคม
ไปดูตู้ปลาป่ะ ตู้ปลาตู้ปลามีใครไปดูไหม
อ่าผมอยู่พี่
story พ่อลูกเหรอฮะตอนจบครับตอนจบ เจ เค จะตีกับดูไว้แล้วโดนดูไว้ฆ่าตายหมดเลยครับทั้ง เจ เค นี่คือจุดจบครับ อ่า
โอ้ shit man god damn bro holy shit man what the fuck oh shit nice
แล้วนั่นใครอ่ะ
โชคกับไอชิโร่ครับ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่โดนล้านหนึ่ง
เห็นไหมกูบอกมาแล้ว
ครับลุงขอโทษครับ
ครับ
อะไรมึง
เมื่อ
อะไร
กี้ขอโทษนะครับ
อะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยโชค
มึงเป็นเหี้ยอะไร
มึงล้อหลอกกันเนี่ยมึงกำลังล้อหลอกกันเนี่ยมึงรู้ปะ อย่าล้อหลอก
มึงอยู่กับเพื่อนมึงอยู่ต้องนานไหนเหี้ยนะทำไมมึงไม่บอกเด็กใหม่อะไอ้โชค
ครับ
มึงก็รู้ว่าจุดอ่อนคือเหี้ยอะไรอย่างโง่ไอ้สัตว์
ครับเมื่อ ครับขอโทษครับ
พี่ขอโทษนะ
มันมันรู้จักใครมันก็ตีหมดอ่ะไอ้เหี้ย อย่างโง่
ใครใครมาเฝ้าแทนครับดิเรา
ขนาดแค่ว่าให้อาหารหน้าตู้ปลายโดนแทงแล้วโดนห่อเลยควายอย่าฉลาด
มึงมึงอยากเป็นภาพเดียวแบบนั้นกับมันปะภาพเดียวกันอะ ควาย
ไม่ครับ
แก๊งเราถ้าถ้ามันจะคุยกับผู้หญิงได้มันก็ต้องเป็นมันจะเป็นแก๊งสสหะไงนี่เราเป็นแก๊งชายล้วนในควายจะคุยกับผู้หญิงได้ไง
มึงเคยรู้จักโรงเรียนลูกผู้ชายปะไอ้โง่ หืม ไอ้เหี้ยนี่มึงกำลังจะเถียงไอ้เหี้ยแจ็ค
ใช่มันเถียงอยู่มันเถียงอยู่นอกไมค์อันเนี้ยมันไม่กดพูดแต่มันเถียงอยู่ มันเลยบอกว่าอ้าวลุงไม่ฟังผมเลยอ่ะผมก็บอกอยู่แล้วว่าผมก็แทงไปแล้วไงซิตี้ซิกกับคนหนึ่งที่กาลาดอ่ะลุงมาลุงก็สั่งให้แทง
แล้วทำไมกูสั่งให้แทงแล้วทำไมพวกมึงไม่แทงกัน
อะอะไร
ไม่ครับสตันอยู่ครับ
สตันที่อะไร
สตัน
ศพมันตอบ
สตันนี่อะไรวะไอ้โชค
มึงสตันที่อะไร ทำไมกูบอกให้แทงทำไมมึงไม่แทง
ตกใจครับ
ตกใจอะไรมึงทำความผิดเหรอมึงตกใจอ่ะถ้ามึงบริสุทธิ์ใจมึงแทงแล้วไอ้ควาย ฮะ
แล้วนั่นเป็นเมียมึงเหรอ
ครับในวอผมไปพักแล้วนะครับพี่
ไม่ใช่ครับ
แฟนมึงเหรอ
ไม่ใช่
แฟนเอก
ไม่รู้ครับไม่ใช่ครับ
ครับพี่
ยามครับพี่ตรงเอ่อขายหมูครับพี่
คือผมจำได้ลางๆว่าเขาน่าจะอยู่แก๊งซาเวจ
อะไร มึงละเมออะไรมึงอย่างโง่มึงคิดว่ากูโง่เหรอไอ้โชค มึงคิดว่ากูโง่เหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไม่ครับขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยนี่
เยชิโร่มึงไม่ต้องชี้สัตว์มึงล้านหนึ่งโดนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูโง่แบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรกูรู้หมดแต่กูไม่อยากพูดไอ้ควาย ไอ้สัตว์ แดกข้าวนะไอ้เหี้ยไม่ได้แดกหญ้าไอ้สัตว์ กูแค่ปิดกาข้างเดียวให้ให้พวกมึงอยู่ไอ้สัตว์ถ้าเปิดสองข้างเมื่อไหร่พวกมึงไม่ได้มีเหี้ยอะไรทำแบบนี้หรอกไอ้ควาย
คือถ้าเขาเปิดกาเมื่อไหร่มึงไอ้เหี้ยน้ำร้อนที่กระเด็นใส่มึงแน่รอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ไอ้สัตว์
แล้วครับลง
ครับขอโทษครับ
โทรบอกเพื่อนให้เพื่อนมาดิเลขอะไรโทรศัพท์เอาไป
โทรเอาเลย
เลขสี่ห้าครับ ไงพี่บอกเลยพี่บอกเลย
โทรไม่ได้
โอ้ยติดหนี้อี
ลุงไม่ใช่ช่วงติดแบ็คลิสต์
ติดแบ็คลิสต์ใช้โทรศัพท์ไม่ได้หรอ
ได้เลยไม่ได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แบ็คลิสต์เท่าไหร่
แสนหกเองครับ
กูไม่ได้ถามมึงกูถามไอ้ไอ้นี่ ไอ้ชิโร่
ไม่มีครับผมไม่มีแบ็คลิสครับเคลียร์แล้วครับ
แล้วทำไมไม่เอาตังค์ไปจ่ายไอ้สัตว์
ลุงลุงเรียกอะไรครับ
อะไร
จ่ายล้านหนึ่งครับ
จ่ายทำอะไร
อ่ะแล้วบอกไม่มีตังค์ไงไหนบอกไม่มีตังค์ไง
เอามา
ไม่ไม่ถึงพี่โชคไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อะไร
อะไรมึงเป็นอะไรชิโร่
มันก็ผมอุ้มเกมไงครับ
แล้วแล้วคืออะไรเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับโชค
เอาขอโทษครับผม
เลขสามเอ็ดล้านหนึ่ง
นะครับ
มึงมีตังค์เท่าไหร่มึงมีตังค์เท่าไหร่มึงมีตังค์เท่าไหร่
ฟาร์มทั้งเดือนมามีร้านเป๊ะๆครับ
อ่ะงั้นเอามาอ่างั้นไม่ต้องเอาให้ไอ้โชคไปแสนหก
นะครับพี่โชคเรียกอะไรครับพี่โชคเรียกอะไรครับ
เก็บไว้รอจ่ายเงินแก๊ง
โอเค
ขอบคุณครับ
โชคบอกโอเคครับ
โชคเรียกอะไรนะครับพี่
ยิ้มละยิ้มละเยี่ยโชคยิ้มละ
พี่ผมจ่ายแบ็คลิสให้พี่นะผมแบบพี่คิดดู
อันนี้มึงจ่ายให้ลุง
ผมขอบ่นก่อนเลยผมขอบ่นก่อนเลยซ้อมอีสปอร์ตผมก็ซ้อมแต่ผมก็ต้องตื่น
มึงบ่นให้ลุงเอ้ย
ผมไม่ได้บ่นให้ลุงครับ
มึงจ่ายให้ลุง
เขาบ่นก่อนเลย
แต่ลุงเขาเอามาให้กูไงก็คือตอนนี้มึงจ่ายให้ลุง
ไม่พี่ขอบคุณลุงก่อนพี่ขอบคุณลุงก่อนเลย
มึงเป็นหนี้ไอไอมึงเป็นหนี้มันแสนหกที่มึงต้องจ่ายให้มัน
ใช่ครับ
ผมซ้อมอีสปอร์ตตอนเย็นแต่ผมก็ต้องตื่นผมตื่นเจ็ดโมงมาฟาร์มทุกวันมีเป็นล้านเนี่ยพี่เถียงผมไหมล่ะ
เออ
แข่งคนเดียวไง
โอ้เอ้าแล้วผมฟาร์มคนเดียวไงอืมก็มีเป็นล้าน
แต่เองจ่ายให้ลุงเองทำผิดเองอุ้มเกมไง
เอ้าก็ผมจ่ายให้ลุงแล้วลุง
เรียกอะไรมึงเรียกอะไรนะมึงเรียกอะไรนะ
จ่ายให้ ผมเลขสี่สิบห้าครับผมตื่นเจ็ดโมงมาฟาร์มทุกวัน
อ่ะเอารถติไปใช้ก่อน
ขอบคุณครับ
มึงขับสองคันเลยนะ
โอเคแล้วไปสปอร์ตตอนนี้ซะแล้วอ่ะแล้วแบบก็ติดอยู่ในเนี้ยเออเอา
ไอ้ลุงผมมีรถผมมีรถนะอยู่แม็กลาเล่นนะครับ
อ๋องั้นงั้นคืนมาไปสามเอ็ดอ่า
พี่ลุงขอบคุณลุงเลยผมฟาร์มหนึ่งล้านทั้งเดือนทั้งเดือนอ่ะเพื่อเตรียมเล่นอ่ะรู้ว่า
แล้วก็มึงต้องจ่ายเงินให้แจ็คห้าแสนเลยตอนนี้
ใช่
ใช่มึงจ่ายเงินให้แจ็คห้าแสน
เพื่อพี่เลิฟผมทำได้เสมอ
มึงก็ไปหาเงินแดงมาสองแสน
โอ้ไม่อะฮะงั้นเงินดีกว่าครับ
เงินอะไรเงินแดงเหรอ
เงินเงินเงินเขียวครับ
เอ้าไอ้นี่กูคิดเลทสองอะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับให้พี่เลิฟครับพี่เรียกอะไรครับ
กูเลขหกแปดเจ็ดร้องไอ้ที่นี่ร้องแน่ร้องแน่มึงร้องห้าหมื่นมึงให้มาห้าหมื่นอันนี้มึงทะลึ่งมั้ยเนี่ย
กูเดี๋ยวกูจดไว้จดไว้ตอนนี้มึงให้แก๊งให้แล้วห้าแสนโอเคนะจดไว้กูด้วยนะ
แก๊งละมึงส่งเงินแก๊งห้าแสน
พี่ครับ
เราส่งเงินแก๊งห้าแสน
แต่ผมขอบ่นนะพี่โชคผมมาฟาร์มตื่นมาเจ็ดโมงทุกเช้าต่อให้ซ้อมดึกแค่ไหน
เฮียโชคถอดหน้ากากดิ
แต่พี่ยังติดแบ็คลิส
มึงถอดดิมึงถอดดิถ้ามึงไม่ถอดกูจะเริ่มแทงมึงแล้วนะไอสัตว์ถอดหมวกด้วยแล้วผมมึงอ่ะผมมึงไปไหนผมสีเดิมมึงอ่ะ
ไปไปไปตัดผมมาใหม่ครับ
งั้นมึงก็ไปแก้ไปทำผมสีเดิมมา
ครับจะไปตัดแล้ว
ครับลุงทำหน้าเด็กน่ารักมาก
ไม่
ไปเปลี่ยนหน้าคืนมาด้วยไอ้เหี้ย หน้า
ควายหน้าเดิมก็เท่อยู่นะไอ้สัตว์
เออ
จริงครับ
ไม่มีตังค์
วัยรุ่นย้อนยุคอะวัยรุ่นย้อนยุคอะไม่มีตังค์แล้วมึงตอนมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนได้ไง
ตอนนั้นมีตังค์ครับ
จะใส่ทำเหี้ยอะไรหน้ากากอะไอสัตว์ เดี๋ยวกูตบแคปหมูกระเด็นออกจากปากเลยไอ้เหี้ย
มึงบ้านอยู่ไหนวะเยโชคบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปรับไปหาพีเอสป่ะไปป่ะมึงอะฮะกูไปพามึงเจอเจแฟงอะ อ๋อน้องบ้านอยู่แถวไหนวะไอ้หนู
สระแก้วครับ
สระแก้วอยู่วันก่อนอยู่กรุงเทพไปสระแก้วซะแล้ว
ไม่ผมอยู่สระแก้วครับ
ไปสระแก้วซะแล้วอ่ะ
โชว์เรียกอะไร
หนึ่งหกหกเจ็ดขอบคุณครับลุง
ขอบคุณลุงกับพี่แจ๊คครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผมด้วยตื่นมาฟาร์มทุกวันอ่ะขอบคุณผมเดี๋ยวนี้เลย ขอบคุณดี
ขอบคุณครับ
นี่ไงลุง
ๆเสียงอ่อนๆเสียงอ่อน
หนึ่งหกหกเจ็ด ขอบคุณครับ
ไป
ๆเร็วเสียงอ่อนๆ เสียงอ่อนๆเสียงอ่อน
เอ้ยแล้วมาคะแนนไม่เข้ามา คันแดงอะคันแดงต้องเข้ามานะ
มีคนงีบครับพี่แจ๊ค
ไปแล้วจ้า
แล้วถ้าลุงชนมาอีกทีอ่ะแล้วผมกระเด็นออกไปได้เลยแล้วเนี่ยลุงลองไหม ปลดเข็มขัดแล้วปลดเข็มขัดแล้ว โอเค อันนี้ยังไม่ออก
เออเอาสีแดงดีกว่าสีแดงดีกว่า เฮ้ยสีแดงเป็นฐานไปคันนี้มันไม่ได้หว่าแปด
เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้นะพาไม่ทันว่ะ
ๆนี่ไม่น่าได้ไป
ไอ้กูกดสูตรกันกูกดสูตรลุงอยู่เพื่อน อุ้ยรถคันนี้ไม่ได้ผมลืม
ก็สาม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 อะนะ
ใช่ครับเพราะคันนั้นมันสูงไงหน้ามันสูงแล้วคันนี้มันต่ำ เลิกออกไปก่อนแล้วนะลุง
โอ้ฟาร์มก็ไม่ฟาร์ม
ที่ออกไม่ได้
หนักใจว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเอาอะไรมาช่วยออกเลยเหรอไอ้สัส
ลุงผมว่าเราติดคุกในนี้กันไหม
ครับลุงผมฟังแล้วครับลุงเรียกอะไรครับเอาโทรศัพท์ไปครับ
กูมีเยอะให้กูทำเหี้ยอะไรกูมี
อ้าว แล้วคนนี้มันออกไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะน้องเนิร์ก
บ้านเถอะ
มันจะพาออกมุมกู
เฮ้ยเอาละเอาละเอาละโอ้ตึงมุมตึงมุมตึงมุมตึง เฮ้ยลุงเอาดีๆเฮ้ยอย่างงี้ เขาเลิกเล่นกันนะ เขาเลิกเล่นกันหมดแล้วรู้
นี่ไม่ออกไปเหี้ย แป๊บนึงนะ ได้ละได้ละ เฮ้ยนี่ไม่ได้วะ
ว่าลุงออกก่อนแล้วก็ผมหลับก่อนเนี่ยว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน
ออกก่อนดิน้อง ไอ้เหี้ยมันพังไปหมดแล้ว
ลุงกลับไปกลับไปใหม่ครับไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมารับได้ครับลุงอันนั้นอะ บ๊อบบ๊อบกลับมารับกูดิบ๊อบบ๊อบกลับมารับกูดิในคุกอะกลับมารับกูลุงดิ เออ ไม่ต้องเสลอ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 ไปหายไปไหนมาไปหลับมาแล้วไม่ต้องเสลอได้ปะ
ใครชื่อจุกเหรอ
ลากเขามาแบบกูหลับไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ไม่เว้ยกูไม่ได้ยินกูกูกูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยนะจุก
พูดเลยครับผมล่าไก่เนิร์ด
เดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยมีแรงแล้วว่างั้น
ใช่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะจุก
เอ้าก็ก็ลุงจริงจังอ่ะผมพูดแต่ลุงก็ใส่ผมอีก
รถหายไปไหนอ่ะรถแดงอ่ะไอ้เนิร์กรถมึงอ่ะ
ไง
ไอ้วะนู้นรถแดง
โอ้โหแล้วกูเลือกมุมดีจัด
เราไม่นั่งหน้าหน้า
บางที
ไม่มันออกได้เชื่อกูมันออกได้
บางทีเราก็อยากนั่งหลังลมมันเย็นอะนะแจ็ค
ใช่ครับใช่
เอ้ารถมันตกไปข้างล่าง
ไอ้เนิร์ก
ล็อกรถปะวะ
เดี๋ยวนี้กระซบไหลเอ็ดวินแล้วไงเลยไม่ค่อยสนใจแล้วไอ้เหี้ย
กระซบเลยนะ
ไอ้เนิร์กอยู่ไหนไอ้เนิร์กมาปลดล็อกรถหน่อยดิ
ทำไมจบ
ตอนนี้ผมกระทบแค่ได้แป้ปลายแบบเล็บ
ไอ้เนิร์กมาล็อกรถอ่ะ
ผมไปตั้งเป็นฐานให้ก็ได้
แอบแล้วเนี่ย
ขยันสิวะน้องขยันสิ
บอกแล้วผมด่าทุกวัน
ไม่ได้ ทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ลุงผม
หรอทุกวันเหรอ
ได้เลย
แต่ทุกวันแต่ไม่พูดอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนเดิม
พูดครับพูดครับพูดทุกวันนะครับ
ลุงขาดเท่าไหร่ลุงขาดชั่วโมงใช่ไหม
ถ้ามึงจะพูดทำเพื่อ
ไม่ผมก็ถามเอ้ยอันนี้ไม่ไม่ได้พูดในวออันนี้ไม่ได้พูดในวอ
เออ
ลุงขาดชั่วโมงส่วนผมขาดอะไรรู้ไหม
อะไร
สูงขาดของเบ้งอ่ะใหญ่อ่ะ
คืออะไรวะของใหญ่
ยี่สิบอ่ะผมขาดยี่สิบอ่ะ
อ๋อชิว
ผมขาดยี่สิบ
ชิว
ผมขาดยี่สิบอ่ะเวลาห้าวันอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยออกได้ด้วยเห็นปะ ไม่เจ็บด้วย
ทำสูตรพี่แผนเป๊ะ
ไม่เจ็บด้วยเห็นปะไม่เจ็บด้วยเห็นปะ
ทัดดูดบุหรี่ด้วยทัดดูดบุหรี่ด้วย
วันนี้เราจะไปสนามรบกันไหม
ไม่ลงไม่ลงครับ
บ๊อบ
ไปลงเรือไป
วันเนี้ยนะพี่
เออ
ไอ้แจ็คอะไปปะ ไปไหมเนี่ย
ได้หมดได้หมด
ได้หมดพี่ผมก็ได้ให้แจ็คได้ผมก็ได้อะ
อ่ะแล้ว
ผม
<laughs> แล้วเฮียแจ็คไม่เคยเล่นเต็มกำลังที่ไหนละไอ้สัตว์
คือผมเนี่ย ต้องตื่นวันนี้ผมตื่นสิบเอ็ดโมงหมอโทรมา
เออ
ผมนอนหกโมงแล้วผมตื่นสิบเอ็ดโมงแล้วผมก็ไม่ได้นอนอีกเลย
กูเลื่อนนัดหมอไปหลายวันแล้วนะมึงรู้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยหมอฟันกูเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ไหมยังอยู่ในปาก
ลุงอย่าเลื่อนลุงอย่าเลื่อนลุงอย่าเลื่อน
มันต้องเลื่อนมันไม่ตื่นไม่ทันจริงๆไอ้เหี้ยตื่นมาหนึ่งทุ่มไอ้สัตว์
เอา
เลื่อน
ผมก็ยังแบบคือหมอโทรมาแบบโทรศัพท์ผมโคตรดังอะเวลานอนโทรศัพท์เป็นอะไรที่ดังแบบดังดัง
เลื่อนมาหลายวันแล้วไอ้เหี้ยไหมยังอยู่ดีไม่เป็นไหมละลายไอ้สัตว์รอให้มันละลายเลยแล้วกัน
ต้องไปดึงออกครับลุงถึงจะละลายมันละลายไม่หมดครับ
อ๋อ
ใช่มันจะเหลือแค่แค่แบบแค่ปลายอะ แต่ข้างในมันน่าละลายหมดแล้ว เพราะมันจะไปไปประสานเนื้อไง
แน่เดี๋ยวกูดึงออกเองก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาดิลุงแต่ว่าอักเสบก็ไม่รู้นะ
ไม่มีไม้มีไม้ถอนขนจักแร้อยู่
ไม่เขาหมอเขาไอ้นี่ลุงหมอเขาจะระวังเขารู้
กูก็รู้เหมือนกันว่ากูระวังตรงไหนถ้ากูเจ็บกูก็รู้ไง
เอา ไปเก่งซะแล้วอะ ผมอะ อันนี้อันนี้แบบ อันนี้แบบหรือคืออิสลามเขาขิบกันแบบอันนี้ใช่ไหม แบบเขาเย็บไหมลุง
จำไม่ได้อ่ะ
อ่ะลุงลุงขิบเหรอ
กูขีบ
อันดี
ใช่กูขีบมันสะอาด กูไม่ใช่อิสลามพ่อกูอิสลามแต่กูไม่ได้อิสลาม แต่กูโดน แม่บังคับให้ขีบเพราะมันสะอาด
ๆโอ้ยแล้วผมเป็นไรภาพบั๊กอะ
น่าจะเย็บแต่ว่าปัญหาที่หนักที่สุดคือการแช่น้ำเว้ยกูจำภาพติดตาได้เลยแช่น้ำ เราต้องไปแช่น้ำแล้วก็มีผ้าพันเว้ย
ฮัลโหล
ใส่กางเกงไม่ได้เลย
ปลาไอ้พวกที่เออออกไปหมดแล้วนะ
โคตรเจ็บอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ก็ถ้าทำอะทำตอนเด็กๆดีสุดเว้ย
โอเค
ถ้าทำตอนโต
ปล่อยไปเถอะไม่ต้องเฝ้าอะปล่อยเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มัน
เออปล่อยเถอะปล่อยเถอะปล่อยเถอะ
พักเถอะไอ้เหี้ย
เออ
พี่ ตีสี่แล้วครับ
ไอ้เหี้ยชี้ม่วงอะไร
ไม่ผมไม่มีแผ่ว
อยู่เลยเพื่อนกูยังฟิตอยู่เลย
ยังฟิตเหมือนกันไอ้เหี้ยกูยังฟิตเหมือนกันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเป็นไรอ่ะ
ผมไม่มีแผ่วผมไม่มีแผ่วผมไม่มีแผ่ว
ไม่แผ่วพี่ไม่แผ่ว
เหี้ยเซิร์ฟแผ่วเหรอไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
แม่เรา reset ไปบุกบ้านมันเลยไหม
เดี๋ยวผมเฝ้าเดี๋ยวผมคิดถึงลุงท็อปเดี๋ยวผมเฝ้าประตูให้
มานั่งกับกูดิมานั่งกับกูดิมามานั่งกับพวกกูนี่มา
รีหลอดไปครับรีหลอดไปครับเอาแล้วร่างกายเริ่มอ่อนเพลียร่างกายเริ่มอ่อนเพลียพอถึงเวลาร่างกายมันเริ่มอ่อนเพลีย ลุงโคตรฟิตอะลุงโคตรฟิตอะตื่นทุ่มหนึ่งอะโคตรฟิตอะแบบเราฟิตอยู่คนเดียวทั้งแก๊งอะ สภาพแก๊งเข้ามาบ่าย แก๊งมาบ่ายลุงฟิตอยู่คนเดียวอะโคตรมันอะชีวิตโคตรมัน
ตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ
กูตื่นสิบเอ็ดโมงวันนี้กูแบบกูรู้สึกฟิตจัดอะโคตรโคตรฟิตอะ
ฟิตจัด
ฟิตจัดอะโคตรฟิตอะกูยังไม่ง่วงเลยตอนเนี้ย จริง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 
ไปใครไปเอาบ่ายก็ไปพักไปใครมาบ่ายไปพักไป
ครับ
ไอ้เซิร์ก เซิร์ก เซิร์กอยู่ไหน
บัตรคิวออกออกออกงานได้ยังอ่ะ
เฮ้ยเรียกเซิร์กมาดิมาดิ
ครับลุงครับ เดินครับพี่ลุงเรียกครับพี่
ไอ้เซิร์กไปลบการเถอะ
เอาไปดิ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 
ลบการมึงตื่นกี่โมงเนี่ย
ตื่นโหต้องถามว่านอนกี่โมงอะนอนพร้อมนอนหลังลุงอีกอะ
กูนอนเที่ยงนะ
เออนอนก่อนลุงแป๊บนึงอะที่เราคุยกันเมื่อเช้าอะ
เอาเหรอ
โอ้โคตรดีดอะ
ไม่มึงกูอ่านนะเอ้ยมันมีมันมีเว็บการ์ตูนอันใหม่โคตรมันเลยบาหลี
ใช่เหรอ เอา account ลุงมาดิ
ไม่ไม่ใช่มันไอ้นี่ มันมันเป็นแบบการ์ตูนแนวแบบมันแนวรวมจีนอะแนวการ์ตูนจีนนั่นเกาหลีอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นกูไม่ค่อยอ่านแล้วอะไอ้เหี้ยแม่งพระเอกมันชอบแบบชอบประจอกตอนแรกอะไอ้สัตว์แบบชอบค่อยๆฝึกอะ เขากำลังสอนเด็กไม่เขากำลังสอนเด็กพยายามอะแต่กูอยากแบบไม่ต้องพยายามแล้วเก่งเลยอะไรประมาณเนี้ย
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
ใช่ ไปเซิร์ชลบกัน ไปพักผ่อนได้แล้วไป ไปไปพักผ่อน
ไอ้เนิร์ดอะบอกไอ้เนิร์ดพักผ่อนจะเยอะไอ้ไลออน
ครับพี่ได้
เออไอ้เคียนั่นมันติดโควิดมันไม่ต้องมาไอ้สัตว์ บอกมัน
มัน
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูบอกให้แอดมินแบนออกจากเซิร์ฟก่อนเลยนะ
พี่เนิร์ดบอกใจรักพี่พี่เนิร์ดบอกใจรักไหว
ดูสุขภาพตัวเองก่อน
ห้าวันอย่างเงี้ยอาการ
ไอชิโร่ไปลบป่ะชิโร่
ครับลุง
ไปลบเปล่าไปลบเปล่า
แค่ลุงเรียกผมก็อยู่ตรงนั้นละ
โอเคปะเซิร์ฟปะเราได้ทหาร
ว่าแต่เกมอะไรอะ
มาเร็วพีเอส ไปไปลบกันดีกว่าฮะไปต่อ
Channel switched. Sound resumed.
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน